อุ้ยปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย ยังใหญ่ แยมนิ่งก่อนครับ โอ้โหกินเนี่ย อุ้ยตัวแรกปลาหมอใหญ่ครับ ใสสวยเลยเหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ ยังใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลยปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ ใบโหระ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาเหมือนเดิมครับนี่วันนี้ เบ็ด จินุ 0.8 ดูวิธีเกี่ยวเหยื่อครับนี่ตัวเบ็ด เกี่ยวให้พอดีตัวเบ็ดแค่นั้นแหละพอ นี่ผมใส่ใหญ่หน่อยนะ ปลาเล็กมันเยอะเดี๋ยวดูผลงานกันครับ หมอเนี่ย ขึ้นไหมหมอเลย ไปแล้วเนี่ย โอ้ยตัวแรกปลาหมอใหญ่ครับ ใสสวยเลย อุ้ยปลาหมออีกหนึ่งตัว นี่ อุ้ยกินตอนไหนเนี่ย ไปแล้ว อุ้ยอ้วนตุ๊บ สวย ลอยแล้ว เริ่มลอยเริ่มลอย ไปแล้ว นี่ปลาหมอ กินนิ่มๆเลย ไปกันเนี่ย อุ้ยปลาหมอตัวเบ้อเร่อเลย ยังใหญ่ แยมนิ่งก่อนครับ โอ้โหกินเนียนมาก นั่นน่ะเห็นไฟข้างล่าง ไปเนียนมากปลาหมอสิใช้ดีเลย นี่ เอามันฮุบทุ่นเฉยเลยเมื่อกี้ วิ่งเลยน่ะ นี่ปลาหมอน้อย <laughs> เดี๋ยวนี้ปล่อยไป ดูปลาหมอ นี่ปลาหมอไทย ปล่อยครับตัวเล็กๆให้มันโต นี่ปลาหมอไทยสวยตัวเหลืองเลย ปลาหมอไทย ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่โอ้โหเบลอเลย ตัวขึ้นเมื่อกี้ ยังใหญ่อะ นี่อันนี้ไม่โอ้โหหลุดอีกแล้ว ตัวเล็กมันกิน โอ้โหเบ้อเร่อเลยปลาหมอ ใหญ่ๆแบบนั้นเลย กินโคตร โดนด้วยนะไม่รู้ปลาเลย หมอเทศน้อย ปลาหมอเทศตัวเล็ก ปล่อย เลย กินปลาเล็ก อุ้ยกินเลยตัวสวยปลาหมอ ทำใหญ่ๆหลุดไป2ตัวนะครับ ขึ้นเลย ไม่ขึ้นด้วยนะ ไปแล้ว อุ้ยมาอีกหนึ่งตัวหมอไทยหมอไทย เม็ดขึ้นเลย หมอไทยครับ อีกหนึ่งตัวตัวเล็กหมอไทย ปล่อยครับตัวเล็ก <laughs> เห็นฟองขึ้นปิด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  หมอไทยอีกแล้ว นี่ วัดให้แน่นๆนี่ตัวใหญ่ เห็นขึ้นปุ๊บ หย่อนลงไปก็กินเลยครับโอ้อ้วนเลยท้องป่องอ่ะ กด กดทุ่นสวยๆหมอครับ อันนี้เล็กไปปล่อย นี่ปลาหมอน้อย ปล่อยครับปลาหมอน้อย แหยงกุ้ง ตรงนี้สมบูรณ์มากครับ ลูกปลาหมอเพียบเลย ตัวเล็กมันเยอะ เหย่งกุ้ง มันอยู่แล้วเนี่ย ปลาหมอตัวน้อย ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ตกปลาหมอไซส์สวยเลยวันนี้ ปลาหมอล้วนเลยมีหมอเทศปนมาตัวไม่ได้ถ่ายครับ น้อยปลาหมอเลยเสียดายตัวใหญ่หลุดไป2ตัว ไซส์สวยครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ